มึงมึงมึงอยู่ในจุดที่มึงไม่ควรจะมากลัวว่าทำไม่ทำแล้วอะ
อ่ะ อีกอย่าง ถูกอีกอย่างที่กูไม่ที่กูไม่ได้กลัวว่าทำไม่ทำที่กูกลัวเนี่ยคือ
ทำไมคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะหรืออะไร
อ่ะไปถึงปุ๊บเจอ อ่าถึงเจอปุ๊บให้ดอกไม้คำแรกที่จะพูดดี
อ่า
<chuckles>
อะไรนะดี
ดี ดีไม่หรอกกูตั้งใจว่ากูจะเปิดแบบเออ Happy Valentine แล้วย้อนหลังนะสุขสันต์วาเลนไทน์ย้อนหลังนะแล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นว่ากูคิดคำอะไรออกก่อนอ่ะ
อืม ก็อาจจะเขินๆเออแบบอาจจะให้เสร็จพูดเสร็จแล้วกลับเลยหนี
เออ เออแล้ว แล้ว ไม่ไม่นั่นแหละคือกลัวมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นน่าจะต้องถามว่าเออเป็นไงบ้างเรียนเพราะไงเขาเขาบอกว่าเจอกันตอนเย็นก็มันน่าจะมีเวลาคุยอ่ะน่าไปคุยกับเขาว่า
อืม
เออเรียนเป็นไงบ้างยากไหมอะไรเงี้ยเนาะกำลังดีไหมอะไรไหมเป็นไงกลับเป็นไงไปกับเราไหมไปไปอันนี้มามามาจะมาไหมมาจะมาไหมไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเล่นดูเฉยกูกูกล้าพูดว่าเขาเป็นเพียงไม่ใช่ไม่ใช่เพียงเขาเป็นคนแรกและน่าจะเผื่อจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำที่กูไม่ได้หวังอะไรจากเขาอะเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้
เรื่องมันก็มีแหละแต่ปากมันจะกล้าพูดหรือเปล่าถ้ามันอยู่ตรงนั้น
อืม
มันอาจจะแบบเต็มอาจจะจะเต็มไปหมดจนจนจนมันพูดอะไรไม่ออก
ใจ ใจใจก่อน <tsk> ในอีกอีกเวนึงคือถึงมันจะเป็นตอนเลิกเรียนแต่แบบเขาอาจจะนัดไปเที่ยวกับเพื่อนต่อแล้วเพื่อนเขามายืนรอแบบ
เออ
Hope there's
อ่ะอ่ะอ่ะเพื่อเพื่อความ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านโอ้ยเชื่อกูถ้าเพื่อนเขาอยู่อ่ะกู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 เดาสถานการณ์ของถ้าเพื่อนอยู่เฮ้ยพูดถ้าพวกผู้หญิงอะมึงเตรียมเลยมึงจะเขิน
เพื่อ เพื่อความสบายใจ <chuckles> กูก็จะยิ้มยิ้มโชว์ฟัน เหลือง
At least their holy book looks interesting.
แล้วขับ จี พี เอ็กซ์ ออกมาก็คือแบบอืมตีลังกา
เออตอนแรกภาพภาพที่กูคิดคืออะไรรู้ป่ะจิกูกูจะเอากุหลาบช่อแบบอันเขาเรียกไงนะก้านเดียวอ่ะคาบไว้ที่ปากแล้วกูขับผ่าน
รอรอ
<chuckles>
อืม
ค่ะ
What have we here?
ข้าคือชะตาไม่อาจข้าคือชะตาไม่อาจเลี่ยงเหรออ๋อไอ้ที่มันแรงกว่านะโอ้เธอมันช่างขยี้ตา
แล้วดอกไม้กี่ดอก มึงก็ต้องให้
ไม่รู้ว่ะ
มึงก็ต้องให้ดอกไม้เขาไปแปดดอกมึงก็จะได้ยืนอธิบายว่าดอกไม้แปดดอกมีดอกที่หนึ่งมีความหมายว่ามึงเป็นแบบมึงยืนเออมึงยืนคุยได้ชั่วโมงหนึ่งอะอย่างนั้นอะ
พูดเกริ่นเหรอ เดี๋ยวว่าพูด
มองหน้ามองตากันจนปฏิสนธิเลยอะถ้าคุยเรื่องดอกไม้แปดดอก
กูไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่กูก็คิดอยู่ว่าเออก็ถามไถ่ถามไถ่เสร็จก็แบบ
อืม ก็ก็เลยเรียกไถเงินต่อ
เอ่อ ไม่ใช่ถามไถ่เสร็จก็คงเออก็คงจบท้ายว่าเออกลับยังไงอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
คือปกติอะ กูอะไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยหรอกเพราะมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบอย่างที่บอกอะสมมติไป ไปแล้วไปเจอเพื่อนเขาถึงแม้ว่าเขาอาจจะแบบเออให้เกียรติในการแต่เขาอาจจะมีวางแผนแล้วก็แยกตัวแพร่ออกมาแบบมันมันยืนคุยกันสองคนแต่เพื่อนก็แบบอยู่ในระยะที่แบบมองเห็นอะใกล้ๆอะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบไปอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือยังฮากว่านั้นคือนัดกูแล้วก็ให้กูเข้าไปหาในกลุ่มเลย
อืม
<chuckles>
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ วัดใจอะกูว่า <sniffs> นี่ครับ ดอกไม้สำหรับคุณ นะจ๊ะ <chuckles> นั่นแหละแล้วก็แบบพอพูดไปพูดมามันกลัวจะแบบ กูมันไปไม่ถูกไง กูมันกระตุกตะกาก
แค่ได้ แค่ได้ให้ก็ประสบความสำเร็จแล้วป่ะ
อืม
เออหลักๆก็คือเดินไปได้ให้ก่อนจะทำไงต่อก็ของเสริม
อืมนั่นแหละกูรู้สึกว่าแบบปกติอะกูอะไม่ไม่ใช่ introvert ขนาดนั้นอะแต่กู extrovert เวลามีเพื่อนที่ extrovert อะคือมันจะแบบ มันพากันไปอะมึงเห็นว่าอย่างที่กูเมื่อก่อนที่เราถ่ายคลิปอะไรตลกๆอะก็คือพวกเราพากันไปอะ
อืม ก็มี ก็มันมีพวกมันก็เสียงดังอ่ะมันก็เป็นงี้คนเราก็เป็นอย่างนี้
เนี่ย ใช่ แต่แล้วพอแต่พอแต่พอแบบไม่มีอะอย่างพวกเนี้ย
มีพวกก็
มันไม่มีใครเลยและอีกอย่างไอ้ภูมิอะไอ้ภูมิมันจะไปทำรถพอดีแต่ไม่รู้มันจะเข้ามอไหม แต่ถ้าเข้ามอมาจะดีมากๆแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะมันมันแคลปกติของพวกมันอะจะเขียนเรียนแคลวันพรุ่งนี้แต่ว่าอาจารย์แม่งยกเลิก
อืม
ก็คือมันแทบไม่มีเพื่อนเลยมีแค่เพื่อนคนหนึ่งตัวใหญ่ๆที่ไม่เคยออกหน้าเหมือนกูอะคือคนที่ไปฟิตเนสกับกูแล้วก็ไอ้ภูมิภูมิไม่เข้าเรียนมา
อืม แล้วชื่ออะไรสกายอะ
ใช่ใช่สกาย แล้วก็เนี่ยแล้วก็ภูมิก็มีแค่นั้นแหละซึ่ง กายอะทั้งกายทั้งภูมิอะมันก็จะเป็นคนไอ้นี่ตลอดพูดตลอดว่า
ไม่ชื่อกายอีกแล้วเหรอ
สกายไงกูก็เรียกกาย
เออมีเพื่อนชื่อกายอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนมันเพื่อน <chuckles> เพื่อนมันมักจะพูดเสมอว่าแบบว่า มึงปรึกษาได้แต่มึงอย่าลืมนะว่าคนที่จีบคนที่คุยคือมึง มึงต้องนำไปปรับใช้เอง กูกูอยู่ในจุดคือมันอย่างที่สกายมันพูดเลยว่าเวลาเราเจอคนที่เราชอบมากๆเราจะไม่เป็นตัวเองอย่างกูไม่เป็นตัวเองในถึงขั้นกูถามแบบกูถามหมดเลยกูแทบไม่ถามกายด้วยซ้ำว่าแบบ ไอ้เหี้ยกูกูเปิดด้วยว่า Happy Valentine เนี่ย Happy Valentine Day เนี่ย มันมันดีไหมเอ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ควรจะเป็น Day เปล่าวะ
ก็เดย์กูลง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 ทวิตเตอร์กูก็ลงว่าเดย์
เออช่างมัน ไม่ ไม่กูกูหมายถึงว่ากูให้พรุ่งนี้ไง ก็ค่อยบอกว่าแฮป
แล้วก็ ก็ย้อนหลังไปนะแต่มันก็
เออ เออ
ช่างมันเถอะ ให้เขาลง
เนี่ยกูคิดเล็กคิดน้อยเว้ยกูเลยกลัวกูคิดเล็กคิดน้อย
ผู้หญิงผู้หญิงเขาได้ดอกไม้คือเขาไม่น่านั่งคิดเลยนะ
แล้วก็กูเลือกเป็นดอกแบบ ตอนแรกจะเอาดอกสดเพราะว่าคิดว่าการให้ดอกไม้สดๆมันน่าจะดูแบบดูมีอะไรดูมีความ
แต่มันก็เน่า
เออแต่ก็มันเน่าแต่อันนี้เป็นดอกพลาสติกมันก็มันก็วัดใจไปเลยแบบถ้า
เก็บได้เดียว
ถ้ามันยังอยู่แบบอ่ะถ้าตอนไปเที่ยวมันยังอยู่เขา ไม่รู้ว่าเขาเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะยังอยู่หรือไม่อยู่แต่ถ้าสมมติมันยังอยู่มันก็โอเคมันก็เป็น
อยู่ในห้องก็อยู่ในที่ที่เขาเห็น
ไปนอนกอดใส่ผ้าห่ม
อืม
<chuckles> เนี่ยเนี่ยเนี่ยความคิดปัญญาอ่อนที่มันจะผุดขึ้นมาเนี่ยเวลาที่แบบ จริงจังอยู่เต็ม โฟกัสหน่อย กูเริ่มเป็นแล้วที่นี่
กินยา
คือ ไปไหนแล้ว ไม่ใช่
นอน
ถามไทย
แล้วก็เรียกค่าไถ่
แล้วแล้วแล้วเราเราควรจะ คุยกันนานแค่ไหน
ก็ดูสถานการณ์นะว่าเขารีบไปไหนหรือเปล่าถ้าเขาไม่รีบก็อาจจะถามไถ่ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ได้ถ้าเขามีอะไรก็ถามไถ่เล็กๆน้อยๆแล้วก็บอกถ้าเขาถ้าเขาจะไปไหนต่อแล้วเขาไม่ได้อะไรกับเราต่อเราก็แบบว่าเออเดี๋ยวเอาไว้คุยกันเจอ
อืม